อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาคุยกันนะครับกับผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยของเราเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทั้งใน ยู สิบแปด แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อคืนนี้ก็ลงสนามแข่งขันกันไปนะฮะดึกดื่นเที่ยงคืนนะฮะ ยู ยี่สิบเอ็ด นี่แข่งตั้งแต่สามทุ่มนะครับแล้วก็ต่อด้วย ยู สิบแปด นี่แข่งตอนตีสามนะครับผมก็จะได้ดูแบบนี้ไปอีก สองสาม วันติดๆกันเลยนะฮะเพราะว่าทั้ง ยู สิบแปด เองก็ยังเหลือโปรแกรมอีกเอ่อสองเกมนะครับส่วน ยู ยี่สิบเอ็ด นี่ยังเหลืออีกอย่างน้อยนี่กี่เกมเนี่ยอีกสี่เกมด้วยกันนะครับถือว่าได้ดูกัน เยอะเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะแต่ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับคืนนี้เริ่มต้นกันที่ ยู สิบแปด ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้ ยู สิบแปด ของเราลงสนามในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับก็เจอกับ ทางด้านของเปรูนะครับของเราเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราแพ้ให้กับบราซิลมาน่าเสียดายนะฮะหนึ่งต่อสามเซตถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเรานะครับแต่มันก็เสียดายที่ยังยังไม่สามารถที่จะเก็บ บราซิลได้แล้วก็เลยหล่นมาเล่นในรอบนี้นะครับขณะที่ทางเปรูเนี่ยเปรูนี่เจอกับเซอร์เบียแล้วก็แพ้เซอร์เบียมาหนึ่งต่อสามเซตนะครับผมก็เลยหล่นมาเจอกับเราในรอบนี้นะครับเมื่อวานนี้ในทางโค้ชด้วงนะครับกฤติเดชอาจวิชัยหัวหน้าผู้สอนของทีมก็มีการปรับตัวผู้เล่นนะครับในตำแหน่งบีหลังซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทางโค้ชด้วงเองก็ปรับมาโดยตลอดนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้จะมีบอลสั้นอีกคนหนึ่งนะครับบอลสั้นนี่เป็นกัญญนัทลีโพนทองที่ก่อนหน้านี้ได้ลงสนามแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นกัญญนัทพลมศรีแล้วนะเบอร์หกนะฮะได้ลงเล่นแทน ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเซตนะครับเป็นอลิสลาเบอร์สามนะครับหัวเสาก็เป็นดนพรเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็ อัมพาเบอร์แปดนะครับผมตัวสั้นก็เป็นสุชานันท์เบอร์เจ็ดแล้วก็กัญญนัทเบอร์หกนี่แหละแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่บอกไปนะครับเมื่อวานนี้ก็กลับมาใช้นันพัฒน์เบอร์สิบนะครับซึ่งนันพัฒน์ก็เคยเป็นตัวจริงให้กับทีมในในสองเกมแรกนะครับที่เจอกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางด้านของโรมาเนียนะครับเกมนัดนี้ของเราก็ต้องบอกว่าผลงานของเราไม่ไม่ drop ลงจากเกมที่ผ่านมาที่เจอกับบราซิลนะคืออย่างแมตช์ที่เราเจอกับเปอร์โตริโกเนี่ยเห็นว่าฟอร์มเราอาจจะไม่ไม่ได้ดีมากเหมือนเกมที่เราเจอกับโรมาเนียแล้วแมตช์ที่เราเจอกับโรมาเนียถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีของเรานะครับเราเล่นกับโรมาเนียได้ดีแต่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็นแมตช์เจอกับเปอร์โตริโกคือคู่แข่งอาจจะไม่ได้ไม่ได้หนักมากทำให้ฟอร์มการเล่นของเรามันดูเขวๆเป๋ๆไปนิดนึงนะครับแต่แล้วก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้ส่วนวันนี้ถือว่าเราเล่นได้ดีนะครับผมเหมือนกับแมตช์ที่เราเจอกับบราซิลเลยนะครับผมรวมไปถึงคู่แข่งเองเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดในเกมค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเกมรับของเราเกมรุกของเราถือว่าทำได้ดีกว่าอย่างมากรวมไปถึงคู่แข่งพอพอไม่ใช่คู่แข่งที่มีเกมรุกหนักหรือว่ามีจังหวะเกมรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เกมของเราอ่ะมันดูดูดีกว่านะครับไม่ได้แบบ กดดันมากจนเกินไปนะครับทำให้เราชนะไปก่อนในเซตแรกจริงๆเซตแรกเรา เฉียดด้วยนะโดนนำไปก่อน ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง แต่ว่าสุดท้ายเรายังยังกลับมาได้นะครับผมก็เกือบไปเหมือนกันนะเกือบจะหลุด แพ้ไปก่อนเซตแรกเหมือนกันแต่พอกลับมาชนะในเซตแรกได้เนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราก็เป็นฝ่ายที่ครองเกมได้ดีกว่าตลอดเลยนะยังมีเรื่องของเกมรับที่ดีเกมรุกที่ดีนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมเราไม่ไม่ drop ลงมาเลยที่บอกไปนะครับแล้วก็เซตสองเนี่ยเราเรามีช่วงที่นำสองแต้มตลอดสามแต้มนะครับมีช่วงที่นำสองแต้มแล้วก็ฉีกไปนำสามแต้มได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของเราเกมไม่ drop ลงมานะครับแล้วก็สุดท้ายเราไปฉีก หนีห่างในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับในเซตที่สองก็ขึ้นนำไป สองต่อศูนย์ เซตพอนำ สองศูนย์ เนี่ยเกมของเราเล่นง่ายมากขึ้นแล้วนะครับเข้าสู่เซตสามเนี่ยถือว่าเราครองเกมได้ดีกว่านะครับมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแล้วก็เหมือนเปรูเองเขาก็พยายามจะจะไล่พยายามจะทำเกมรุกเข้ามาสู้ก็มีช่วงที่เขาแบบเบียดได้ในช่วงต้นเกมนะฮะแต่พอเล่นๆไปสักพักหนึ่งฟอร์มก็เริ่มหลุดเริ่มเสียกันเองบ้างเริ่มหลุดกันเองบ้างก็ทำให้ทีมไทยเราเป็นฝ่ายเก็บชนะไปนะครับเมื่อวานถือว่าเล่นได้สวยงามเลยนะครับเซตที่สามก็ชนะไปอีกนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับรวมผลงานเราชนะไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับผมผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของเราเมื่อวานนี้ก็เป็นอัมพาสนสุรัตน์น้องกาฟิลนะทำไปสิบสี่แล้วก็รองลงมาเป็นกัญญาณัทนะครับพลมศรีเนี่ยทำไปสิบเอ็ดนะครับบอลเร็วนะเมื่อวานทำไปสิบเอ็ดคะแนนส่วนยูฟ่าเนี่ยทำไปสิบคะแนนด้วยกันนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับสำหรับน้องๆ ยู สิบแปด เมื่อวานนี้ที่เก็บชัยชนะต่อทางเปรูมาได้นะครับนั้นต่อไปของเราเนี่ยจะลงสนามในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง นะครับผมก็จะเจอกับทางด้านของโดมินิกันนะจะเล่นไม่ดึกนะนะเล่นเช้านะครับเช้าวันที่ยี่สิบเก้าเวลาตีห้านะครับอืมก็รอเชียร์กันต่ออีกสองเกมนะ ยู สิบแปด นี่เหลืออีกสองเกมก็คือนัดต่อไปรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ใช่ไหมถ้าชนะเนี่ยเราจะไปชิงอันดับเก้าแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะไปชิงอันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันเจอกับโดมินิกันก็ถือว่าน่าจะเป็นงานหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะแต่ว่าก็อะไรเกิดขึ้นได้นะครับลุ้นว่าน้องๆจะจบอันดับที่ดีที่สุดนะฮะอย่างน้อยเนี่ยอันดับเก้าหรือสิบหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะไปชิงอันดับที่สิบเอ็ด หรือสิบสองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยถือว่านี่จะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเราในรอบสิบปีเลยนะครับสำหรับทีมยุวชนทีมชาติไทยเนี่ยที่ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกนะครับก่อนหน้านี้ดีที่สุดของเราในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเราจบในอันดับที่สิบสามนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่เคยเข้าใกล้ถึงอันดับที่สิบสามเลยนะครับเราก็หลุดไป สิบห้า สิบหก ตลอดนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอย่างน้อยนะครับนะฮะต่อให้เราแพ้อีกสองเกมที่เหลือเนี่ยเราก็ได้ที่สิบสองนะครับซึ่งก็จะเป็นผลงานที่ดีที่สุดอย่างที่บอกไปในรอบสิบปีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ามาชุดนี้นะฮะ เข้าใกล้รอบแปดทีมสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานน้องๆยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมทีนี้ไปดูอีกหนึ่งชุดก็คือทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อคืนนี้ก็ลงสนามในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก เช่นเดียวกันแต่ว่าจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก ของทีมชายเนี่ยจะเล่นแบบแบ่งกลุ่มนะครับในกลุ่มของเราในสายของเราเนี่ยจะมีอยู่สามทีมนะครับที่เป็นคู่แข่งของเรานะฮะนั่นก็คืออิหร่าน อียิปต์แล้วก็โมร็อกโกนะครับซึ่งอียิปต์เนี่ยเราเจอมาแล้วนะฮะในรอบแรกเราชนะมา สามหนึ่ง แต่ว่า กติกาของเขาคือเราต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับยังต้องแข่งกันอีกรอบหนึ่งแล้วนัดแรกของเราเมื่อวานนี้นะครับเราก็เจอกับทางด้านของโมร็อกโกนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาจากแอฟริกาผลงานในรอบแรกของโมร็อกโกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจอกับอิหร่านนี่แพ้อิหร่านมาแต้มห้านะครับฟอร์มของเขาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับผมเราก็ถือว่าพอที่จะสู้ได้เมื่อวานนี้การจัดผู้เล่นหกคนแรกของทีมไทยของเราเนี่ยทางโค้ชยุ่นนะครับนาวาอากาศโทมนชัยสุภจิรกุลเนี่ยนะก็ส่งคนแรกนำมาโดยตัวเซตก็เป็นคงกระพันทองขาวเบอร์ยี่สิบสามหัวเสาสองคนก็เป็นสุรเดชเบอร์สิบแล้วก็เมื่อวานนี้เปลี่ยนนะครับเป็นคมสอนนะครับได้ลงสนามก่อนแทนสุภกรนะครับส่วนบอลสั้นของเราสองคนก็เป็นเดชวัฒน์เบอร์เก้าแล้วก็จักริดจันไตรเบอร์สิบแปดนะครับบีหลังกัปตันทีมก็เป็นสุทธิพงษ์ดอนหลักคำนะฮะเกมของทีมไทยเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับเมื่อวานนี้โดยรวมฟอร์มของเราอาจจะมีหลุดๆกันบ้างแต่ว่าด้วยคุณภาพของคู่แข่งเนี่ยอย่างโมร็อกโกถือว่าเขาก็ไม่ได้ดีมากนะครับแล้วยิ่งมีข้อผิดพลาดทั้งเรื่องของเกมรับเสิร์ฟเองก็ก็เสียจังหวะเกมรุกเองก็ไม่ค่อยจะคมมากนักนะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยถือว่าเมื่อวานเป็นเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างผ่อนคลายแล้วก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้าง relax พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเราเล่นได้ดีตลอดทั้งเกมเลยนะครับเซตแรกนี่ชนะไป ยี่สิบห้า สิบสอง นะฮะถือว่ามันก็เป็นโอ้เป็นเป็นแมตช์เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยเหมือนกันนะครับสำหรับทีมไทยรวมถึงเซตสองแล้วก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ด้วยนะครับก็พอนำไป สองศูนย์ เนี่ยเซตสามเกมของโมร็อกโกนี่ดีขึ้นของเราก็เหมือนจะแผ่วๆบ้างนิดหน่อยนะครับคือมันมีช่วงที่ที่เขาทำแต้มเบียดกับเราได้ในช่วงกลางๆเกมนะครับผมรวมไปถึงเราก็นำในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ชนะไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับโดยรวมเนี่ยนะครับวันนี้เราทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับน้องๆชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ในนัดแรกนะครับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเป็นจักริดนะครับจักริดจันไตบอลสั้นเนี่ยทำไป สิบสาม คะแนนนะครับก็ทำเกมรุกไปทั้งหมด สิบ คะแนนด้วยกันแล้วก็เกมบล็อกไปสองแล้วก็ เอส ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวโดยรวมเมื่อวานนี้เราเล่นได้ดีนะโดยเฉพาะบอลเสิร์ฟนะครับบอลเสิร์ฟเราทำได้ดีส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะด้วยประสิทธิภาพเกมรับโมร็อกโกโดยที่เขาอาจจะยังรับไม่ดีมากนะครับทำให้เราก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับผมในเรื่องของบอลเสิร์ฟนะครับเราเสิร์ฟ เอส ไปสิบแต้มนะครับเมื่อวานเป็นแมตช์ที่สวยงามของทีมไทย ยู ยี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งเกมนะครับที่เก็บชนะต่อโมร็อกโกไปได้นะครับผมส่วนโปรแกรมในนัดต่อไปของชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะลงสนามในคืนวันนี้แหละนะครับผมเวลาเที่ยงคืนนะครับจะเล่นนัดที่สองแล้วจะเป็นการรีแมตช์กับทางด้านของอียิปต์นะครับในเวลาเที่ยงคืนนะครับก็ถ้าวันนี้เราชนะผมก็เชื่อว่าอิหร่านน่าจะชนะโมร็อกโกด้วยนะถ้าอิหร่านชนะโมร็อกโกด้วยแล้วไทยเนี่ยเอาชนะอียิปต์ได้นะครับเราก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ก็จะได้อย่างน้อยนี่เราจะไปลุ้นอันดับที่ เก้า ที่สิบนะฮะสิบเอ็ด กันนะครับคือเก้าอาจจะไม่ได้หรอกเพราะว่า ผมก็มองว่ายากเลยอันดับเก้าแต่อย่างน้อยเนี่ยอันดับสิบสองอ่ะก็ยังถือว่ายังดีนะครับผมยังดีเลยทีเดียวนะครับก็ลุ้นกันคืนนี้ว่าอียิปต์แล้วก็ชนะมาแล้วในเกมนัดแรกนะครับก็เชียร์กันต่อแล้วกันนะครับ